เพจดังเล่า กันแซมโผกอดอดีตดารารุ่นพี่ในเรือนจำ เผยกันเครียดมีคำพูดอ่านแล้วจุก บอสกันบอสแซมเข้าเรือนจำกลางกรุงเทพ เจอกับอดีตดาราโผเข้ากอดกัน เผยบอสกันเครียดกินไม่ได้ หลังจากที่ สิบแปด บอสของบริษัทไอคอนกรุ๊ปศาลสั่งคัดค้านประกันตัว ถูกส่งตัวควบคุมที่เรือนจำทันที โดยบอสชายถูกส่งตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนบอสหญิงถูกส่งตัวที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดในเพจของนายเมธีอมรวุฒิกุล หรือนายณชิต อำนาจเดชานนท์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อดีตนักแสดง ซึ่งขณะนี้เจ้าตัวอยู่ในเรือนจำกลางพิเศษ จากคดีพรบอาวุธปืน แอดมินเพจ ได้โพสต์ข้อความบอกเล่าระบุว่า บอสกันบอสแซม บอสพอ เจอคุณเมธีเรียบร้อยแล้ว แฮชแท็ก บอสกันบอสแซมตกใจ พี่มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ จากนั้นแอดมินได้โพสต์ข้อความภาพบอกเล่าไว้ว่า กันและพี่แซมกอดคุณเมธีใหญ่เลย กันยังมึนๆงงๆกับชีวิต พี่ช่วยดูแลผมด้วยนะ การคัดฉากห้ารอบทำไม่ได้ คงมึนจริง พี่แซมนิ่ง ใจแข็งแรงมาก ปรงกินข้าวได้ บอสพอนั่งกินข้าวกับคุณเมธี เฮียกำลังดูท่าที ว่าจะเหลี่ยมใส่ไหม ฮ่าฮ่า และแอดมินเพจยังได้ตอบคอมเมนต์ว่า ยังไงก็พี่น้องในวงการเดียวกัน รู้จักกัน ตอนนี้สถานะคือต้องมาอยู่จุดเดียวกัน ดูแลกันไปค่ะ จากนั้นทางแอดมินเพจได้โพสต์บอกเล่าอีกว่า ค่อยๆปรับตัวกันไป บอสกันบอสแซม แฮชแท็ก เมื่อคืนเฮียเมธีน้องผู้ช่วยและผู้คุม แทบไม่ได้นอนกันเลย คอยเฝ้าดูนักโทษใหม่ ที่จะเกิดภาวะเครียด บอสทั้งหลายกักโรคห้อง สิบห้า แดนกักโรคแดนสอง ตอนนี้คุมเข้มมาก มีคุณเมธีและผู้ช่วยสองคนคอยดู น้องกันบอกว่าหิวข้าว ผมไม่ได้กินข้าวเลยพี่ กินไข่พะโล้ไปคำนึง ต้องคายออกมา พี่มีอย่างอื่นไหมครับ เลยได้มาม่าขนมและโค้ก ให้ทานรองท้องไปก่อน น้องหน้าทรงญี่ปุ่น นั่งมุมห้องเครียดมาก แฮชแท็ก คุณเมธีนั่งคุยเป็นเพื่อนหลายชั่วโมง คุณเมธีนั่งคุยเป็นเพื่อนหลายชั่วโมง เพื่อลดความเครียดของนักโทษใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลคุยกับณชิตเมธี ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ